วันนี้เรามาทำ Mousepad Roundup กันอีกครั้งนะครับ รอบนี้เป็นของแบรนด์ Xraypad เนาะซึ่งมาจากทางร้าน Micemod นะครับทุกคน ซึ่งก็ณวันนี้ผมจะมีตามนี้เลย ผมจะมี Heavy Bee สอง รุ่นนะครับทุกคน เป็นรุ่น Soft นะ แล้วก็รุ่น Xsoft นะครับ สีแดงแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น Origin Pro นะครับ โดยผมจะมีทั้งหมด สาม รุ่นเนาะ จะมีรุ่น Xsoft สีดำนะครับ จะมีรุ่น Soft สีส้ม แล้วก็เป็นรุ่น Origin Pro Cerberus นะครับ เป็นรุ่นพิเศษที่จะมาแบบเป็นลายอันนี้เนาะ ก็ดูสวยงามดีนะครับ มี สาม รุ่นเนาะ แล้วก็จะมี Aqua Control Pro นะครับ ทั้ง สาม รุ่นเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็น Aqua Control Pro หลุงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Aqua Control Pro Mid แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Aqua Control Pro Xsoft นะครับทุกคน แล้วก็จะมีฟีทตัวใหม่อีก สาม รุ่นด้วยนะครับ หลักๆเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มตัวที่ช้าที่สุดในวันนี้ก่อนเลยแล้วกัน Mousepad นะ ก็คือตัว Xraypad Heavy Bee นั่นเองอ่ะนี่เลยนะครับ ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นรุ่น Xsoft เนาะ ส่วนรุ่นตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นตัว Soft นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวแพ็กเกจของเขาทุกคน อ่ะจะเห็นว่ามันเขียนว่า Heavy Bee ใช่ไหม ซึ่งก็น่าเสียดายที่เขาแบบไม่ได้ ship มาเป็น flat package เนาะ เพราะว่าตอนแรกที่ผมแกะออกมาจากกล่องตัวนี้เนี่ย มันก็ยังมีความแบบเพเยอเพเยอมีความงออยู่นิดนึงนะครับ ต้องแบบเอาไปทับไว้กับแผ่นอื่นๆประมาณแบบ สอง คืนนะ กว่าจะแบบกว่ามันจะเรียบแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อที่แบบข้อสังเกตแล้วกันเนาะเออตัวเรื่องของขนาดหรือว่า sizing เนี่ยจะมีขนาดเดียวเลยนะครับ คือ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะคูณ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีความหนาของตัวแผ่นอยู่ที่ประมาณ สี่มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนสั่งจากไทยเนี่ย นี่จะเป็นไซส์เดียวที่ทุกคนเลือกได้เนาะ แต่ถ้าแบบสั่งจากต่างประเทศเลย มันจะมีแบบ ห้าร้อยคูณห้าร้อย ด้วย ซึ่งก็น่าเสียดายจริงๆที่เขาแบบไม่เอาแบบแผ่นตัว ห้าสิบเซนติเมตรมาขายเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นไซส์ที่หลายคนชอบได้ง่ายมากกว่านะครับ ผมรู้สึกว่านี้มันก็ไม่ได้ถึงกับเล็กไปนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานของแบบ Artisan ที่เป็นแบบ สี่สิบเก้า เซนอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ยังแอบเล็กอยู่ทุกคน ยิ่งถ้าคนแบบเล่นเมาส์ช้าแบบผมด้วย บางทีผมกวาดเมาส์เกินเจ้าตัวนี้ไปอีกเว้ยเอกลักษณ์ของแผ่น Heavy Bee เนี่ยก็คือเรื่องของ texture พื้นผิวของเขาเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นผิวที่แบบเป็นลายรังผึ้งอ่ะ เป็นลาย hexagon นะครับ ซึ่งจะมีผิวที่แบบมีความหยาบนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับสากนะครับ แต่แน่นอนว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบเรียกว่า smooth ได้แน่นอนนะครับ แบบเนี้ย อ่ะฟังจากเสียงนะ ก็แบบน่าจะสังเกตได้แล้วนะครับว่ามันมีแบบมันมี texture ที่เยอะเนาะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอได้ยินผมพูดว่ามันเป็นแผ่นที่แบบว่าเออมีความหยาบใช่ไหมหลายคนก็ต้องคิดว่ามันเป็นแบบแผ่นที่มีความเร็วนิดนึงแน่เลยถูกไหมแบบ balance เอ็นไปทางเร็วเหมือนแบบออสุอันนี้ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ทุกคนมันตรงกันข้ามเลยเลยนะครับ แผ่นตัวนี้เนี่ยมันคือแผ่นแบบ control เลยนะ แต่ว่ามันจะมีความ tricky tricky นิดนึงนะครับ อันนี้ผม test โดยการใช้ Jade Speed นะ แบบตรงรุ่นของทางแบบเออ G Pro Superlight สองนะครับ ซึ่งเวลาผมขยับอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันมีความช้าไหม มันก็มีความช้านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับว่าช้าไปเลยเหมือนพวกแบบ Type เก้าสิบเก้า จากทาง Artisan เนาะ แต่ว่าเวลาผมแบบ flicking เมาส์เนาะ คือแบบโยนเมาส์ไปอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่ามันมีแรงหยุดที่แบบเบรกตัวเมาส์แบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแรงหยุดที่ผมถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเว้ย แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบว่าขึ้นอยู่กับ feet ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะทุกคน สองตัวนี้เนี่ยติด feet แบบรุ่นเดียวกันนะครับ คือ Xraypad Obsidian Air เนาะ แต่ว่าจะเป็นแบบเต็มแบบตรงรุ่น หนึ่ง รุ่นนะครับ แล้วก็ตัว dot อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเวลาผมเทียบระหว่างสองตัวนี้เนี่ย ตัว Viper วี ทรี Pro ที่แบบตรงรุ่นอะเนาะมันจะแบบมีความช้ามีความหนืดมีแรงหยุดที่สูงมากๆเลยเว้ยอะลองดูนะครับมันเบรกแบบมันเบรกแบบหัวทิ่มมาทุกคนนะเออแต่ว่าพอเป็นตัว dot เนี่ยถามว่ามันเบรกไหมมันก็เบรกนะทุกคนแต่มันจะมีความฟรีที่มากกว่านะครับ Dynamic Friction หรือว่า Static Friction เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปนิดนึงเนาะเพราะงั้นมันค่อนข้างที่จะเลือกฟีดมากๆนะทุกคนระหว่างฟีด dot กับฟีดเต็มเนี่ยเลือกใช้ให้ถูกนะครับเพราะงั้นโดยรวมผมก็มองว่ามันเหมาะกับเกมแบบแนวแบบ Tac เอฟ พี เอส มากกว่าเนาะเวลาเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้น่ะผมรู้สึกได้ถึงแบบทุกอนูในการเคลื่อนไหวของผมอะซึ่งในการเล่น Tac เอฟ พี เอส อะมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเนาะที่คุณรู้การเคลื่อนไหวความแรงความเบาของเมาส์คุณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็สามารถนำมาใช้กับตัว Xsoft ได้เหมือนกันนะครับระหว่างสองตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นความเร็วที่ไม่ได้หนีกันมากหรอกทุกคนคือเป็นแผ่นที่ช้าอยู่นะครับเพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กดเมาส์เนี่ยตัว Xsoft ของตัวไอ้ Heavy Bee เนี่ยมันจะแบบมีแรงหยุดที่เพิ่มมากกว่าแบบเยอะๆเลยเว้ยแล้วก็ถ้าคุณแบบใช้ฟีด dot อย่างเงี้ยบางทีมันแบบเวลาคุณกดเมาส์เยอะเกินไปเนาะมันจะไปขูดกับตัวแผ่นเลยเว้ยเพราะงั้น <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณแบบไม่ชอบการกดเมาส์อยู่แล้วเนี่ยให้หลีกเลี่ยงแผ่น Xsoft ดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะใช้ยากมากกว่า soft นะครับเพราะตัว soft เนี่ยมันก็แอบจะนุ่มมากไปแล้วนะแต่ตัว Xsoft เนี่ยมันนุ่มมากกว่าเดิมอีกทุกคนเพราะงั้นนั่นแหละไปเลือกดีๆนะครับแต่ว่าผมไปแอบสังเกตเห็นมาว่าตัวสีดำกับสีแดงเนี่ยในเว็บไซต์ของทาง Xraypad อะเนาะเขาบอกว่ามันจะเป็น Heavy Bee รุ่นที่แบบเป็น Control เว้ยแต่ถ้าเป็นแบบมีลายหน่อยอย่างเงี้ยมันจะเป็น Heavy Bee รุ่น Speed นะครับแต่ว่าในไทยอะมีแค่สองสีเนาะผมก็แบบไม่ได้มีโอกาสลองไอ้รุ่นแบบ Speed ผมก็เลยแบบไม่สามารถบอกได้ว่ามันต่างกันแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อผ่านทาง Mice Mod เนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดไปเลยมันจะเป็นแผ่น Control นะครับโดยรวมในแง่ของความเร็วเนาะถ้าเกิดให้ตีเป็นเลขสิบเนี่ยผมจะให้ประมาณสัก สามจุดห้า แล้วกันนะครับทั้งสองรุ่นเลยเนาะในแง่ของการ gliding อย่างเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแผ่นที่เอ่อช้ากว่าพวกแบบ จี เอส อาร์ เอส อี แล้วกันถ้าจะให้ตีเป็นแบบวงกว้างๆให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆเนาะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นแบบมาตรฐานของผมเองนะแบบไม่ได้อิงจากเลขจากใครไม่ได้ดูจากใครมานะครับอันนี้เป็นแค่แบบประสบการณ์ที่ผมแบบเอ่อลองแผ่นมาเยอะๆนะครับทุกคนเออส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับการเย็บขอบเนี่ยก็ต่ำกว่าพื้นผิวเนาะถึงแม้ว่าไอตัวการจบการเย็บขอบเนี่ยยังมีความนูนแล้วก็ไม่ค่อยละเอียดเล็ดลอยอยู่บ้างซึ่งทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวฐานรองเนี่ยเขาจะใช้เป็น P U มั้งอ่านว่า polyurethane อะไรอย่างงี้มั้งครับซึ่งเกาะโต๊ะได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็จะมีคำว่าเอ่อ Xraypad เป็นแบบ imprint รอบๆตัวแผ่นด้วยนะครับถือว่าถ้าออกมาได้ดีเลยในเรื่องของคุณภาพของตัวแผ่นนะครับเอออ่ะตัวต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น Zero Clone อีกแล้วนะครับทุกคน Xraypad Origin Pro ตัวนี้เลยเนาะซึ่งผมจะมีสามรุ่นนะครับเป็นรุ่นพิเศษ Cerberus เป็นลายสีแดงน้ำเงินขาวอันนี้เนาะแล้วก็จะเป็นรุ่น soft สีส้มนะครับแล้วก็ Xsoft สีดำเนาะซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยจะมาในกล่องแคปซูลเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหม Origin Pro นะครับซึ่งก็จะมาใน sizing เดิมเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อยเนาะแล้วก็มีความหนาใหญ่ประมาณสี่มิลลิเมตรนะครับซึ่งตัวสีส้มแล้วก็สีดำเนี่ยเอ่อเรื่องของการเย็บพื้นผิวหรือว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ยมันเหมือน Artisan Zero ล็อตเก่าเลยเว้ยทุกคนล็อตเก่าคือล็อตก่อนที่เขาจะ add สีใดๆ orange เข้ามาคือมันเป็นผิวประมาณนั้นเลยเว้ยคือมันไม่ได้เหมือนตัวแบบล็อตใหม่อะทุกคนล็อตใหม่มันจะมีความแบบหยาบของพื้นผิวที่มันมากขึ้นใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นผิวที่คล้ายๆตัวก่อนหน้านั้นนะทุกคน ตรงตรงก่อนหน้าที่จะเป็นสีส้มเนาะให้ feel เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Cerberus ตัวนี้เนี่ยรุ่นพิเศษอะเนาะมันจะมีพื้นผิวที่ smooth มีความเนียบเนียนนะครับมากกว่าเจ้าตัวสีดำแล้วก็สีส้มเนาะแล้วก็เรื่องของความเร็วโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นความเร็วที่มากกว่าทั้งสีส้มแล้วก็สีดำด้วยทุกคน ตัวความเร็วโดยรวมของตัว สอง แผ่นตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดเป็นตัว soft เนี่ยความเร็วเต็ม สิบอยู่ประมาณสัก หกจุดห้า แล้วกันประมาณนี้นะครับ คือแบบเป็น balance กึ่งไปเร็วเหมือน Zero เลยทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Xsoft เนี่ยความเร็วมันจะลดลงมาเหลือประมาณสัก หก ตีไปอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Cerberus ตัวที่ผมบอกว่ามันเร็วกว่าเนี่ยความเร็วมันจะประมาณ เจ็ด เลยนะครับทุกคน ซึ่งเอ่อสองตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือน Zero คล้ายๆ อาจจะเร็วกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Cerberus เนี่ยมันจะเร็วกว่า Zero ทุกคน มันอาจจะเร็วกว่าพวกแบบ Hayate Otsu ขนาดนั้นเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัว Artisan Zero ล็อตใหม่นะครับ สีส้มเนาะ อันนี้เป็นรุ่น Mid นะครับ เนี่ย ความหยาบของพื้นผิวอะฟังจากเสียงทุกคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะครับว่าตัว Cerberus อะมันจะมีกว่าความ smooth ที่มากกว่าใช่ไหม ซึ่งถามว่านำไปเล่นแบบเอ่อเกมแบบ Tag เอฟ พี เอส มันจะเร็วไปไหมสำหรับผมอะไม่หรอก เพราะว่าผมเคยชินกับพวกแบบ Raiden Kazemi หรือแม้แต่พวกแบบแผ่นเร็วๆอะผมก็ใช้ใน Valorant ประจำอยู่แล้วนะครับ มันก็คงไม่เร็วเกินไปแหละ แต่ถ้าทุกคนแบบคาดหวังความเร็วของ Zero หรือว่าน้อยกว่า Zero เนี่ย แล้วซื้อลายอันนี้ไปอะเนาะมันจะเร็วกว่าทุกคนคาดคิดไว้แน่นอนนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ Zero จริงๆอะไปซื้อพวกแบบตัวสีส้มไม่ก็ตัวสีดำดีกว่านะครับ จะใกล้เคียงมากกว่า ตัวนี้เหมือนแค่แบบได้เท่แล้วก็เป็นผิวที่ smooth นะ ผมเอาจริงผมชอบมากกว่าตัวสีส้มแล้วก็สีดำนะครับ แต่แค่สำหรับคนหมู่มากแล้วกัน อาจจะมองว่ามันเร็วเกินไปนิดนึง ถ้าเทียบกับความเป็นแบบ Zero อย่างเงี้ยรู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่ามี Dynamic Friction ที่เยอะกว่าเจ้าตัว Cerberus เยอะเลยทุกคนเออซึ่งเอาจริงๆไอ้สองสามแผ่นนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรมากเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ Zero Clone อะซึ่งผมก็เป็นคนที่แบบ ไม่รู้ดิผมไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับ Zero Clone เยอะมันไม่ได้แบบว้าวอะไรอีกแล้วอะเออมันแบบน่าเบื่อเกินไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับแผ่นจำพวกนี้อะเนาะแต่ว่าปัญหาต่างๆที่แบบ Artisan เกิดขึ้นเนาะพวกแบบการเก็บขนอย่างเงี้ยสามตัวนี้ไม่เก็บขนเลยนะครับแล้วก็เรื่องของความชื้นของตัวแขนเนี่ยก็แทบไม่มีผลกับเจ้าตัวแผ่นตัวนี้เลยนะแบบทนสภาพอากาศได้ดีมากๆนะครับแบบช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะก็ไม่รู้สึกเลยว่าวันไหนร้อนๆแล้วมันแบบแผ่นมันจะหนืดขึ้นเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดคุณอยากได้ Zero Clone นะครับการเย็บขอบก็ดีนะครับเล็กแล้วก็ต่ำกว่าผิวนะส่วนเรื่องฐานรองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัว polyurethane นะครับเหมือนตัวเดียวกันกับ Heavy Bee ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดผมออกเสียงผิดนะผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็นั่นแหละคาดหวังประสิทธิภาพเดียวกันได้เลยทุกคน อ่ะตัวต่อมานะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดแล้วกันใน line up ช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับก็คือ AC Pro นั่นเองทุกคนตัวนี้เนี่ยจะเป็น AC Pro หลุงเนาะเป็นแบบลายมังกรสีพิเศษอันนี้นะครับแล้วก็จะมี AC Pro Mid คือแบบฐานมันจะ firm หน่อยแข็งหน่อยนะครับแล้วก็จะมี AC Pro Xsoft นะครับซึ่งผมงงอยู่อย่างหนึ่งเว้ยเพราะว่าตอนไอ้สองตัวนี้ ship มาไอ้หลุงกับตัว Mid เนี่ยมันจะเหมือนเป็นคนละโรงงานทำทุกคนมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาจะ ship มาเป็นแบบ flat package เนาะแล้วก็ตัวฐานรองเนี่ยผมไม่รู้ทุกคนจะเห็นในกล้อง top down ไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองสังเกตดูนะครับอ่ะอันนี้น่ะจะเป็นตัว ตัวใหม่ทุกคนมันจะเป็นแบบฐานคล้ายๆแบบ พี ยู เป็น Polyurethane มีคำว่า Xraypad นะครับ แต่ว่าไอ้สองตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ Alpha Cell นะครับทุกคนก็เอาตามจริงคุณภาพอะก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก ผมรู้สึกว่ามันก็เกาะโต๊ะดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันต่างกันเลยเนี่ยก็คือเทียบเฉพาะตัวสีนีออนเนาะคือตัวก่อนหน้านี้เนี่ยฐานเออตัวขอบเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมว่ามันมีความใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันเล็กลงแบบเล็กลงเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะอันนี้คือตัวใหม่ทุกคน อันนี้คือตัวเก่านะครับจะเห็นน่าจะเห็นความแตกต่างได้ไม่ยากเนาะแต่ว่าการเย็บขอบของตัวหลุมตัวนี้เนี่ยแม่งเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยจะเห็นมาในแผ่นรองเมาส์เลยเว้ยคือมันเล็กแล้วมันก็ต่ำกว่าผิวนะครับแทบจะแบบแทบจะกลืนไปกับตัวผิวแล้วอะทุกคนเออแต่มันก็ยังเป็นการเย็บขอบอยู่นะ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับที่เขาที่เขาทำได้ดีขนาดนี้ในแง่ของแบบการเย็บขอบแล้วก็เรื่องของฐานรองนะครับตัว sizing ก็จะมาเหมือนเดิมเลยทุกคน สี่ร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีความหนาประมาณ สี่มิลลิเมตรเนาะ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงรุ่น Mid ทั้ง สองตัวนะครับ ทั้งหลุงแล้วก็ตัวนีออนเนี่ย มันเป็นฐานที่ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับ คือคุณไม่สามารถกดเมาส์บนแผ่นสองตัวนี้ได้แน่นอนอ่ะ คือกดไปไม่รู้สึกเลยว่ามันจะเพิ่มแรงหยุดได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ ซึ่งผมอะชอบแผ่นแบบนี้อยู่แล้วเว้ย ผมเป็นคนชอบแผ่นแนวแข็งๆมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาผม flick ไปตรงไหน หรือว่าสะบัดเมาส์ไปตรงไหนเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ผมเคยชินว่าผมสะบัดไปประมาณนี้แล้วมันจะไปเข้าเป้าตรงนี้นะ เออ มันแบบมันไม่มีความนุ่มของตัวแผ่นเข้ามากวนผม ผมก็เลยแบบ prefer แผ่นแบบประมาณนี้มาตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Xsoft ของรุ่น Neon นะครับ บอกตามตรงว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็น Xsoft เนี่ย แต่เรื่องของความนุ่มอ่ะ มันไม่นุ่มไปกว่าเจ้าตัว Origin Pro Soft ไปเว้ยทุกคน คือถ้าเกิดลองดูจากภาพนี้เนาะ จะเห็นว่าตัว Origin Pro Soft เนี่ย มันลงไปลึกกว่าเจ้าตัว Xsoft ของตัว Aqua Control Pro อีกเว้ย เพราะงั้นตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นกึ่งกลางระหว่าง Soft แล้วก็ Xsoft ของ Artisan อะไรประมาณนั้นอะคือก็สามารถกดเมาส์ลงไปได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าจมถ้าพวกแบบ Origin Pro ตัว Soft แน่นอนทุกคน ซึ่งตัวความเร็วเนี่ย ถ้าเกิดให้เต็ม สิบอะเนาะผมก็จะตีให้ประมาณสัก หกจุดห้า คล้ายๆแบบ Origin Pro Soft มาแหละ สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็คือเรื่องของพื้นผิวเนาะพื้นผิว Origin Pro อ่ะมันจะมีความ smooth มากกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นไฮบริดเนาะซึ่งก็จะมีความสากที่เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ก็จะให้ feel คล้ายๆแบบ Hayate Otsu อะไรประมาณนั้นแหละ คล้ายๆนะครับ ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเนาะอ่ะด้านบนคือ Otsu นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคือตัว Origin Pro เนาะไม่รู้จะเห็นได้ชัดเจนไหมนะครับ แต่ว่ามันให้ feel คล้ายๆกันแหละ คือมีความหยาบนะครับ มีความสากเนาะแต่ว่า feeling ความแบบการ gliding แรงหยุดอะไรเงี้ยมันจะเหมือนกันนะ ก็คือเวลาคุณแบบขยับเมาส์แล้วกัน เวลาคุณ glide ทั่วไปอย่างเงี้ย มันจะมีความเร็วที่เยอะนะครับ แต่ว่าเวลาคุณจะหยุดอะไรเงี้ย มันก็ยังเป็นแผ่นที่แบบสามารถหยุดได้อะเออ ซึ่งมันเลยเป็นแผ่นที่ผมชอบที่สุดแล้วกัน คือแบบมันไม่ได้ไปทางไหนสักทางนึงเป็นพิเศษ แต่ว่าก็ทำได้ดีทุกทางนะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยคือ Wallhack X Xraypad Obsidian Pro เนาะ ซึ่งก็จะเป็น feet ที่แบบเขาโฆษณาว่าถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับแผ่นกระจกโดยเฉพาะนะครับ ตัวสีดำอันนี้เลยเนาะ ซึ่งผมอ่ะก็ลองใช้คู่กับ Zero Mouse วี สามสิบห้า จากทาง Optimum นะ แล้วก็ตัวอื่นด้วยที่ผมเคยลองมาก่อนหน้านี้นะครับ ใช้คู่กับพวกแบบ Kazemi เอ่อ Sogu Fujin เอ่อ Pulsar Superglide เงี้ยผมก็ลองใช้มาหมดแล้วนะครับ มันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ของผมแล้วกันที่แบบเป็น favorite ของผมนะ Ghost Guy Cyclone นะครับ เป็นแบบเป็น feet ที่ออกแบบมาเพื่อกระจกเหมือนกันเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมีเสียงที่เงียบกว่า แล้วก็มีความ smooth ของตัว feet ที่มากกว่าเว้ยคือแบบเวลาเจอฝุ่นอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเก็บเท่าพวกแบบตัว Obsidian Pro เนาะ เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตจริงๆเนี่ยตัว Obsidian Pro เนี่ยตัวผิวสัมผัสของตัว feet เขาเนาะมันจะแบนไปเลยเว้ย มันจะมีขอบมนอยู่บ้างแต่ว่าตัวตรงกลางอ่ะมันจะไม่ได้นูนขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ว่าตัว Ghost Guy Cyclone อ่ะมันจะมีความนูนอยู่ตรงกลางขึ้นมานิดหนึ่งเว้ยทุกคน ซึ่งมันส่งผลให้เวลามันเจอฝุ่นอะไรอย่างงี้เนี่ยมันจะแบบมันจะไม่จับทั้งหมดทุกคน มันจะแบบหายไปบ้าง skip ไปบ้างอะไรอย่างงี้ โอกาสโดนเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยชอบเจ้าตัวเอ่อ Cyclone เนี่ยมากกว่า Obsidian Pro เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเจ้าตัว Obsidian Pro จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าตัวใหม่ของเขานะครับ Obsidian Pro Air เนี่ยเป็น option ที่ดีกว่าเยอะเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับเป็นรุ่นต่อยอดนะครับ มันเหมือนกับเป็นสิ่งใหม่เลยทุกคน ซึ่งผมอะติดไว้กับเจ้าตัว Sora V ทู ตัวนี้เนาะ ก็ผมก็ลองใช้กับพวกแบบ Apex Overwatch สอง อะไรอย่างงี้อยู่ค่อนข้างที่จะหลายเกมอยู่นะครับ คู่กับเจ้าตัวนี้เนาะ Glsswrks Kazemi นะครับ ความแตกต่างกันเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะก็คือเรื่องของแบบความผิวสัมผัสของมันนะครับ เพราะว่าในขณะที่ Obsidian Pro เนี่ยมันจะมีความมันๆ มีความเงาๆเนาะ ตัวนี้มันจะมีความแบบสักๆด้านๆไปเลยเว้ย ซึ่งเวลาขยับอะอ่ะอันนี้คือ Obsidian Pro นะครับ เห็นไหมเสียงจะเงียบเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย <laughs> เสียงมันจะดังกว่านะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะดังกว่าเนี่ย มันให้ความ control ที่มากกว่าเว้ย เพราะว่าถึงแม้ว่าตัว Kazemi เนี่ยก็ไปถือว่าเป็นแผ่นที่กระจกที่กลางๆนะ ไม่ได้เร็วเกินแต่ก็ไม่ได้ control นะครับ แต่ว่าดูดิ เห็นไหมมันจะมีแรงหยุดที่แบบหยุดได้แบบทันทีเลยเว้ย ซึ่งผมอ่ะก็นำ combo นี้นะครับไปเล่นใน Valorant อยู่แบบสิบ กว่าเกมทุกคน ผมก็สามารถเล่นได้เลยนะครับในความเร็วมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ของผมอะเนาะ ถ้าเกิดว่านำมาใช้กับ Raiden เนี่ย ซึ่งก็เป็นแผ่นที่ smooth มากๆแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาขยับอะ คือเหมือนกับว่าด้วยความที่แผ่นตัว feet อะมันแบบค่อนข้างที่จะแบบมีความ texture มีความหยาบเนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเสียงอะมันจะมีความดังที่มันมากขึ้นเว้ย แต่ว่ามันก็สามารถทำให้ตัวแผ่น Raiden ตัวนี้น่ะมีความเร็วที่ลดลงมากำลังพอดีพอดีเลยทุกคนไม่ถือว่าเร็วเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านำเจ้าตัว Pro Air เนี่ยไปเทียบกับตัวเอ่อ Ghost Guy Cyclone นะครับ ก็ตัวนี้ตัว Pro Air เนาะจะมีความช้าที่มากกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยแบบเวลาผมลากไปอะเนาะมันจะมีความเบรกเว้ยบนตัว Pro Air เนาะแต่ถ้าเป็น Cyclone อะมันจะแบบมันจะพุ่งไปเลยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะเร็วกว่าก็จริงเนี่ยแต่ความ smooth เวลาแบบเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเสียงจะเงียบกว่านะครับ แล้วก็ความ smooth เนี่ยจะมีมากกว่า Obsidian Pro Air ด้วยเนาะอย่างที่ทุกคนได้ยินเลยนะครับ ก็ไปเลือกกันเองตัวหนึ่งเร็วนะครับ Cyclone เนาะตัวหนึ่งก็ช้าลงมาแต่เสียงก็จะก็จะมากขึ้นนะครับของตัว Pro Air นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบเป็น main ผมแล้วกันในการใช้งานคู่กับแผ่นผ้าในช่วงหลังที่ผ่านมาเลยนะครับก็คือ Xraypad Obsidian Air ตัวนี้นั่นเองทุกคน ซึ่งผมก็จะมีทั้งแบบเป็นรุ่นตรงรุ่นนะครับของ Viper วี ทรี Pro เนาะ แล้วก็เป็นแบบ dot นะครับที่ติดไว้กับเนี่ย Ultralight X Taric ที่ผม custom สีมาเองตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น feet ที่แบบคล้ายๆเจ้าตัว Obsidian Control สีแดงแหละทุกคน แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความ Control อยู่มากกว่านิดหน่อยละกัน คือการเคลื่อนไหวอ่ะ เอาตามจริงมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ผมว่าแรงหยุดของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีมากกว่านะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถือกับว่าเป็นแบบ feet control นะ ถ้าเกิดเทียบกับ Clawpad Control เนี่ย ผมยังรู้สึกว่าตัวนี้ยังมีความเร็วที่เยอะมากกว่านะครับ มันอยู่ประมาณแบบเกือบจะกลางแล้วกัน เออ พูดอย่างนั้นก็ได้ มันให้ feel ประมาณแบบ Clawpad Pro ที่อาจจะช้ากว่า Clawpad Pro นิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งผมมาก็ลองใช้ feet ตัวนี้นะ คู่กับแผ่นผ้าที่แบบเป็น main ผมในช่วงหลังมาแล้วกัน ทั้งแบบ Control ไปเลยจ๋าๆนะครับ อย่าง Artisan Type เก้าสิบเก้า เนาะ แผ่น balance กลางๆหน่อยนะครับ อย่าง Kurosun Samurai แล้วก็แผ่นตัวนี้นะครับ Artisan Raiden Mid เนาะ ข้อสรุปของผมเนี่ยก็คือด้วยความที่มันเป็นแบบเอ่อ feet ที่แอบจะเอมมาในทาง control นิดหน่อยเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปจับคู่กับแผ่นแบบ control จ๋าไปเลยนะครับ เช่น Type เก้าสิบเก้า เอ่อ La Onda Risk เอ่อ Ninjutso เอ็น พี ซี Pro เนี่ยหลีกเลี่ยงใช้งานคู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวแผ่นอ่ะมันช้ามันหนืดเป็นเต่าไปเลยเว้ยยกเว้นแต่เสียแต่ว่าคุณแบบอยากได้แผ่นที่มันแบบช้าๆไปเลย feeling แบบคุมแบบโคตรจะหนืดไปเลย muddy ไปเลยเนี่ยก็ก็ใช้คู่กันก็ได้นะครับ แต่ผมว่าการทำแบบนั้นอ่ะมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะการที่แบบแผ่นช้าแล้วมาใช้คู่กับ feet ที่ช้าอีก มันก็จะยิ่งทำให้ตัวแผ่นอ่ะมันรีดประสิทธิภาพออกมาได้แบบได้ไม่เต็มที่อ่ะทุกคนพอจะ get ปะเออมันอยู่ในเกณฑ์ที่ช้าเกินไปนะครับแต่ถ้าคุณนำไปใช้กับแผ่นแบบนี้ Raiden Mid หรือแบบ Kurosun Samurai หรือแม้แต่พวกแบบ Artisan Zero เนี่ยมันจะดึงความเร็วลงมานะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดีเลยแล้วกัน และ say ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณลองกับ Zero แล้วแบบ feet ทั่วๆไปเนาะแล้วคุณรู้สึกว่า Zero อ่ะมันเร็วเกินไป คุณลองใช้คู่กับ feet นี้ดูเว้ยความเร็วของ Zero อ่ะมันจะลดลงมานิดนึงในจุดอยู่ที่แบบกลางๆคล้ายๆ Kurosun Samurai นะครับเล่นได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเว้ยทุกคนก็เลยแบบช่วงหลังมาด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ main ซามูไรเนาะแบบ Raiden Mid เนี่ยก็เลยแบบใช้ feet ตัวนี้นะครับมาช่วงหลังมาตลอดนะครับเนี่ยมันสึกมากเลยเว้ยทุกคนดูดีๆนะแบบมันสึกตามมุมอะไรต่างๆไปแล้วนะครับซึ่งผมก็นำไปใช้กับตัว Kazemi ด้วยแผ่นกระจกด้วยก็ work ดีนะครับแต่อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดอย่างที่บอกไปถ้าเกิดจะใช้กับแผ่นกระจกอะแนะนำเป็นแบบ Pro Air หรือว่าเป็นแบบเจ้าตัว Ghost Guy Cyclone ดีกว่านะครับตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันมี surface ที่สัมผัสกับตัวแผ่นเยอะเกินไปหน่อยมาเลยเวลาคุณใช้กับแผ่นกระจกอะไรเงี้ยเสียงมันจะดังนะครับแล้วก็มันจะแบบมีความ scratchy ไม่ได้ smooth มากเท่าไหร่ด้วยแต่ถ้าเป็นแผ่นผ้าเฉยๆเนี่ยก็แนะนำมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว Obsidian Air ตัวนี้นะครับอีกสองตัวแล้วกันนะครับที่ผมแบบยังไม่เคยพูดในช่องนี้เลยเนาะผมจะไปเร็วๆนะครับไม่ลงรายละเอียดมากเพราะมันก็แบบออกมานานแล้วเนาะก็คือตัว Obsidian Control สีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็ Jade Speed เนาะซึ่งผมมีตรงรุ่นของตัว จี พี เอ็กซ์ สองนะครับแล้วก็ ตัวแบบแบบ dot ที่ผมติดไว้กับ เอ็น พี แอล วัน เอส ตัวนี้นะครับ จริงๆตัว Obsidian สีแดงผมก็มีแบบ dot ด้วยแต่แค่ไม่ได้หยิบมาโชว์ในวันนี้นะ ตัว Obsidian Control สีแดงตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเจ้าตัว Obsidian Air แหละทุกคนคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัว Obsidian Air เนี่ยจะยังมีความไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ายังมีแรงหยุดที่มากกว่าเจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว Purpose หลักของตัว Obsidian สีแดงเนี่ยตอนณตอนนั้นที่เขาออกมาเนาะก็เหมือนกับว่าคุณจะใช้กับแผ่นผ้าก็ได้หรือว่ากระจกก็ได้ ซึ่งมันเลยทำให้ตัวผิวของตัวนี้นะมันมีความแบบ harden อะแบบมีความแข็งมานิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณนำไปใช้เอ่อถ้าเทียบกับเจ้าตัว Obsidian Air เนาะตัว Obsidian สีแดงอะมันจะมีความแบบกระด้างกระด้าง scratchy นิดนึงแบบคุณจะรู้สึกได้ว่ามันเป็น feet ที่แข็งกว่าเจ้าตัว Obsidian Air นะครับ แต่ความ control ความเร็วอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกันเนาะเออทีนี้มาตัว Jade Speed กันบ้างนะครับ ซึ่งเอ่อ feet ตัวนี้เนี่ยเป็น feet ตัวหลักแล้วกันที่ผมใช้คู่กับเจ้าตัวเนี่ย Artisan Type เก้าสิบเก้า ตัวนี้นะครับ เพราะผมอะไม่ชอบความเร็วเดิมๆของ Type เก้าสิบเก้า เว้ย มันเป็นแผ่นที่แบบ muddy เกินไป มีความแบบแม่ง control จ๋าเกินไปเว้ยอันนั้นว่าในการคุมเป้าระยะไกลอ่ะมันดีก็จริงแต่ว่าในการระยะใกล้อ่ะมันมันมันแย่ทุกคนมันหนืดไปเลยนะครับ การที่มันจับคู่กับ Jade Speed อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ dot หรือว่าเป็นแบบเต็มอย่างนี้นะครับ มันทำให้การเคลื่อนไหวของผมอ่ะมันเร็วมากขึ้นเว้ย มันจะไม่ทำให้ตัวแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นที่muddy อ่ะทุกคนสังเกตนะ อันนี้คือ Jade Speed นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันก็แบบเคลื่อนไหวได้ฟรีใช่ไหม ก็ไม่ได้เหมือน Control ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าผมเอาแบบเจ้าตัวนี้นะเป็นแบบ Obsidian Air นะครับถ่ายไปกับตัว Type เก้าสิบเก้า เนาะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมแม่งเบรกหัวทิ่มเลยเว้ย มันหนืดมากเลยนะครับ การขยับอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเลยว่าตัวแผ่นอ่ะ มันมีความดูดตัวเมาส์ลงไปอ่ะ ถ้าเทียบระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แบบแผ่น Control อะไรก็แล้วแต่ ผมคิดว่าการจับคู่ combo กับ feet ที่มันเร็วขึ้นมานะครับ อย่าง Jade Speed ตัวนี้เนี่ย เป็นทางเลือกที่ดีมากเว้ย feel มันจะแบบ smooth มากขึ้น การขยับเนี่ยมันจะดีมากขึ้นแบบมาก ๆ เลยทุกคน แต่ว่าผมจะไม่แนะนำเจ้าตัว Jade Speed นะครับ ถ้าเกิดคุณจะนำไปใช้คู่กับแผ่นกระจกเนาะ เพราะว่าตัว พี ที เอฟ อี ที่มันทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความ soft มีความแบบ เรียกว่าไงนะ ยืดหยุ่นแล้วกันที่มันมากกว่าเจ้าตัว Obsidian Control สีแดงนะครับ มากกว่าเจ้าตัว Obsidian Air สีม่วงตัวนี้ หรือแม้แต่เอ่อมีความยืดหยุ่นที่มันมากกว่าเจ้าตัว Obsidian Pro Air นะครับ แบบถ้าเกิดคุณใช้กับแผ่นกระจกอะ่ะ มันจะสึกเร็วมากเว้ย ผมลองใช้ก่อนหน้านี้นะ อันนี้ชุดที่สองแล้วที่ผมเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้แบบคู่กับกระจกอะ่ะ แค่ประมาณ สองสาม วันอะ feet คุณจะหายแบบหายไปเยอะเลยเว้ย แล้วมันจะบางลงไปมากนะครับ มันส่งผลให้ความแบบ scratchy ความสากของตัวแบบ feet กับตัวแผ่นอะมันจะมากขึ้น เพราะงั้นไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณจะใช้กับกระจกนะครับ แต่ถ้าแผ่นผ้ายิ่งเป็นแนว Control นะ ผมบวกบวกกันทุกคนแนะนำมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการรีวิวแผ่นหลายๆแผ่นในวันนี้แล้วก็ feet ในวันนี้นะครับแต่ว่าผมรู้ตัวว่าอาจจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็น round up นะครับเอาตามจริงผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่า feet มันก็คือ feet อะมันส่งผลต่างก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้จะส่งผลทำให้แบบคุณรู้สึกว่ามันมันเล่นแย่หรือคุณเล่นดีขึ้นขนาดนั้นนะเออทุกคนพอจะ get ว่าสำหรับวันนี้ถ้าเกิดสนใจ product ตัวไหนเป็นพิเศษที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย